สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ aomMONEY Investment Conference 2020 วันที่ 2 กันอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมปั้นนายปั้นเงินนะครับ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับ อยู่กับเพจลงทุนศาสตร์ครับ พี่เบส กิตติศักดิ์ คงคาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกิตติศักดิ์คงคาครับลงทุนศาสตร์ครับ
ครับผม ครับผมก็ไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมาก หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม
คือเลยก็ไม่รู้จักเลย
มายิงเข้าคำถามแรกกันเลย
<laughs> ครับ
ครับผม คำถามแรกครับพี่เบสคิดว่าวิกฤตในตลาดหุ้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยให้บทเรียนสำคัญอะไรกับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยบ้าง
ผมว่าประเด็นสำคัญนะครับที่นักลงทุนเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็เข้าใจมากๆกับตลาดที่ผ่านมาจาก
ครับ
COVID-19 เนี่ยก็คือเรื่องของการคาดเดาตลาดนะครับว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่แทบจะคาดเดาไม่ได้นะครับถ้าเราจะจำเหตุการณ์กันได้ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดทำ Circuit Breaker 2 ครั้งนะฮะ2วันติดจริงๆทำ3ครั้งนะครับแต่2ครั้งเนี่ยก็คือ2วันติดแล้วก็เป็นตลาดเนี่ยลงไปถึงประมาณ950จุด960จุดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นภาพที่ตอนนั้นตลาดเต็มไปด้วยความกลัวนะครับถ้าใครเข้าตลาดแล้วถ้าใครตอนนั้นใครยังอยู่ในตลาดแล้วก็ยังถือหุ้นหรือว่ายังติดตามตลาดอยู่เนี่ยจะรู้ว่าตลาดดูเต็มไปด้วยความกลัวมากๆนะครับแล้วก็มีแต่คนกังวลว่า
อืม
COVID-19 เนี่ยจะพาเราไปที่ไหนนะครับเศรษฐกิจจะแย่ขนาดไหน GDP จะเป็นยังไงจะมีการ lay out คนไหมจะหนักกว่าต้มยำกุ้งไหมจะหนักกว่า Hamburger Crisis ไหมนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นได้เลยว่าเราไม่เคยเข้าใจมันได้อย่างจริงๆนะครับก็คือว่าเราก็ไม่ได้เข้าใจตลาดได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่างบการเงินไตรมาส 1ยังไม่ออกนะครับตลาดก็เริ่มเด้งแล้วแล้วก็ขึ้นมาเยอะมากนะครับถ้าเทียบจาก
ครับ อืม
1,000 จุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่แถวประมาณ 1,300 จุดเนี่ยตลาดขึ้นมา 30% เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ
ใช่
ยิ่งถ้าพูดถึงหุ้นรายตัวเนี่ยยิ่งไม่ต้องถามเลยเพราะว่าบางตัวขึ้นมาเป็น 100% หุ้นจำนวนมากนะครับถ้าซื้อที่950
ขึ้นมาเป็นเด้ง
จุดหรือไม่ต้องเป๊ะมากได้สัก 1,000 จุดเนี่ยตอนนี้ก็ได้ผลตอบแทนเป็น 100% แล้วนะครับซึ่งถามว่าพอมาดูภาค
อือฮึ
real sector จริงภาคธุรกิจจริงๆเนี่ยเราเพิ่งเห็นว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านอาหารหรือว่าสถานประกอบการต่างๆเนี่ยเพิ่งเปิดมาแค่ไม่กี่วันเองถ้าเทียบจากวันนี้นะครับรวมไปถึงสถานประกอบการบางอย่างยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำแต่ภาพรวมตลาดหุ้นนี่คือฟื้นตัวมากว่า 30% แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบอย่างหนึ่งที่เป็นไอเดียในการลงทุนนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครสามารถทำนายตลาดหุ้นได้อย่างแท้จริงนะครับถึงแม้ว่าภาพที่เกิดขึ้นในภาพเศรษฐกิจจะเป็นอย่างหนึ่งแต่ เราก็ไม่ได้สามารถจะวิเคราะห์หรือว่าคาดการณ์อนาคตได้มากขนาดนั้นนะครับหลายคนที่กังวลแล้วก็ไม่กลับมาถือหุ้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นภาพที่ถูกหรือผิดนะครับเพราะว่าในอนาคตก็อาจจะเกิดการที่ตลาดหุ้นอาจจะตกกลับไปอีกก็ได้หรือจะวิ่งไปต่อก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นเนี่ยผมจริงๆอยากจะให้โฟกัสที่วินัยการลงทุนหรือว่าแบบแผนการลงทุนของเรามากกว่าการที่จะมุ่งไปยังเรื่องของการคาดเดาตลาดที่มันค่อนข้างพิสูจน์ชัดเจนว่าจริงๆแล้วมันคาดเดาแทบไม่ได้เลย
ครับ อืม ก็สำหรับบทเรียนที่พี่เบย์คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้จากการ ผ่านวิกฤตรอบนี้น่าจะเป็นการเรื่องของการเดาตลาดทุกคนก็คงรู้แหละครับว่า ช่วงที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถคาดเดาตลาดได้อย่างแม่นยำเลยเราเดาว่ามันจะลงบางทีมันขึ้นเราเดาว่ามันขึ้นมันอาจจะลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมข้อต่อมาครับผมข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบของการเป็นนักลงทุนรายย่อยในตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่เบย์คิดว่าการที่เราเป็นนักลงทุนตัวเล็กๆอ่ะเรามีข้อได้เปรียบยังไงแล้วเรามีข้อเสียเปรียบคนอื่นๆยังไงบ้างครับ
ผมว่าข้อได้เปรียบคือช่วงที่ตลาดผันผวนหนักนะครับตลาดผันผวนหนักๆเนี่ยผมว่านักลงทุนรายย่อยได้เปรียบกว่านักลงทุนสถาบันหรือว่านักลงทุนที่เป็นกองทุนรวมหรือว่าโบรกเกอร์
อืม อืม
prop trade ต่างชาติเนี่ยนะครับ
อา
ผมว่าคนที่เป็นนักลงทุนที่เป็นบัญชีบุคคลเนี่ยได้เปรียบมากๆในข้อหนึ่งก็คือเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนอย่าลืมนะครับว่าการที่เราถือเงินคนอื่นไม่ว่าจะในฐานะของกองทุนรวมของ prop trade นะครับหรือว่าของต่างชาติเนี่ยมันต้องตอบคำถามเจ้าของเงินเสมอว่า
ครับ อืม
หุ้นจะตกอีกไหมทำไม
อืม
NAV ถึงลดลงนะทำไมถึงผลประกอบการออกมาขาดทุนนะครับแต่ถ้าเป็นนักทุนรายย่อยเนี่ยเราไม่ต้องตอบนะครับเราตอบแค่ตัวเองดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดแข็งสุดๆนะครับจุดแข็งที่สุดของนักลงทุนรายย่อยก็คือเรื่องของความเป็นอิสระนะครับเราสามารถคิดได้เลือกได้รวมไปถึงแม้กระทั่งเราสามารถตัดสินใจผิดได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตัดสินใจ
อืม
cut loss ไปตอน 1,000 จุดเนี่ยตอนนั้นเราอาจจะเห็นว่าถ้าเราเป็น เทคนิคอลนะครับเป็นนักลงทุนแบบเทคนิคอลเนี่ยเราเห็นว่าตลาดเนี่ยทำ
อา ครับ
dead cross แล้วคือตลาดลงแล้วสัญญาณขายมาแล้วเราตัดสินใจขายไปตอนที่
อือฮึ
1,000 จุดเนี่ยแป๊บเดียวตลาดเด้งมา2วันตลาดเด้งกลับมาจุดเดิมนะครับเราอาจจะขาดทุนเยอะแยะนะครับแต่เราไม่ต้องตอบคำถามใครนะเราตอบคำถามตัวเองว่าเฮ้ยเราทำตามวินัยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดการเรื่องวิธีคิดนะครับการจัดการอารมณ์หรือว่าการ
อืม
manage ตลาดการจัดการพอร์ตเนี่ยง่ายกว่าเยอะนะครับเราต้องคิดถึงสภาพเจ้าของเงินเยอะๆอย่างกองทุนรวมเนี่ยต้องรับโทรศัพท์ทุกวันนะครับช่วงที่ผ่านมาตลาดลงจาก
อือฮึ
1,500 1,600 จุดเหลือ 1,000 จุดเนี่ยใครที่เป็นนักวางแผนการเงินเนี่ยต้องคุยกับลูกค้าแทบทุกวันลูกค้าถามทุกวันว่าทำไมเงินลดลงตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่พอเป็นเงินของตัวเองเรามีอิสระมากเราเลือกได้นะครับเราคล่องตัวเราจะเข้าตัวไหนออกตัวไหนมันเป็นอิสระของเรานะครับแต่แน่นอนมีข้อเสียนะครับข้อเสียที่สำคัญที่สุดนะสำหรับผมซึ่งมันไม่ใช่ข้อเสียที่ใหญ่เลยนะครับก็คือเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยหลายครั้งเราเข้าถึงข้อมูลได้ยากกว่านักลงทุนที่มีเงินเยอะยกตัวอย่างเช่นอย่าง
อืม อืม ครับ อืม อืม
analyst meeting อย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับหรือว่า การเข้าถึงข้อมูลที่เชิงลึกอะไรต่างๆที่บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยจะให้กับนักลงทุนที่มีเม็ดเงินจำนวนมากเท่านั้นโดยเฉพาะกลุ่มกองทุนรวมอย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะให้คุยอะไรเงี้ยนะครับแต่นักลงทุนรายย่อยอาจจะต้องรอ opportunity day นะครับอาจจะต้องรอ 56-1 หรือรอบทวิเคราะห์ออกมานะก็เป็นจุดด้อยเลยถามว่ามันเป็นจุดสำคัญไหม ผมมองว่า ไม่ได้สำคัญมากในระยะถ้าเราลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการรู้ปัจจัยพื้นฐานล่วงหน้าสักวัน2วันเนี่ยอย่างมากหุ้นก็ขึ้นไป1ลิงซึ่งเหมือนจะวัน1ลิงก็คือ 15% ซึ่ง 15% ในระยะยาวเนี่ยสมมุติเราจะถือหุ้น3ปี5ปีเนี่ย
ครับ
15% ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะเลยนะครับถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นไปเป็น
ครับ
100% เนี่ย 15% มันก็แค่แบบนิดเดียวอะครับ 10% กว่าๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วการเป็นนักลงทุนรายย่อยในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนเนี่ยมีข้อดีนะครับแล้วยิ่งเงินเราน้อยเราคล่องตัวเราจะเข้าตัวไหนออกตัวไหนเนี่ยมันสวิตช์ตัวได้รวดเร็วนะครับคิดถึงภาพคนที่มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านเขาจะเข้าจะออกเนี่ยมันยากมากยังไงผมก็มองว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนรายย่อยก็ค่อนข้างจะได้ประโยชน์เยอะครับ
อือฮึ ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าพอพี่เบสพูดอย่างเงี้ยแหละ มันอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยลงทุนยังไงเราก็แพ้คนที่มีเงินเยอะกว่าเราเป็นเกมที่แบบเราเล่นยังไงเราก็ชนะคนที่มีเงินเยอะกว่ายากแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยการเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมันมีอิสระมากกว่าในการโยกย้ายเราแล้วเราก็ไม่ต้องไป สนใจเรื่องอะไรมากเราสนใจแค่วินัยของเรานะครับทฤษฎีของเรานโยบายการลงทุนของเรานะครับส่วนข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะยังไงก็ตามตลาดหลักทรัพย์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูลที่มันเป็น public information อยู่แล้วเนาะยังไงก็ตามเราก็ได้ข้อมูลเท่ากันแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่เป็นนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนที่เป็นรายใหญ่เนี่ยอาจจะได้ข้อมูลเชิงลึกกว่าแล้วก็ได้ข้อมูลที่รวดเร็วกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วข้อมูลมันก็จะไหลเข้าสู่ตลาดพร้อมๆกันอยู่ดีนะครับผมแล้วพอมองอย่างนี้เนี่ยพี่เบย์คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นตลาดหุ้นไทยอะครับ คิดว่าในตลาดหุ้นไทยในระยะยาวเนี่ยจะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนรายย่อยได้ไหมครับ
ต้องตอบแยกไปอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรามองในมุมตลาดหุ้นเนอะถ้าลงทุนในดัชนีหรือว่าลงทุนใน
ครับผม อืม
กองทุนรวมที่เน้นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ครับผม
SET 50 SET 100อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม่กล้าฟันธงว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีไหมในระยะยาวนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังมี
ครับ อืม ครับ
question เยอะอยู่กับ
อืม
ภาพการเติบโตระยะยาวของประเทศไทยนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ประเทศไทยกำลังจะเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้วอย่างเป็นทางการภายในเวลาประมาณสัก2ปีอย่างนี้ครับมันก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจได้มากขนาดไหนในระยะยาวการลงทุนแบบดัชนีนะครับหรือว่าการลงทุนแบบ
โอ้ ครับ
โดยเฉพาะพวกการลงทุนตามภาพใหญ่นะครับก็ผมก็มีคำถามเนอะซึ่งแน่นอนว่าการตั้งคำถามของผมเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนของ การเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมก็ยังเชื่อถือว่าถ้านักลงทุนมีความขยันที่มากเพียงพอนะครับหรือว่ามีความพยายามที่มากเพียงพอเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทนในระดับที่เปลี่ยนชีวิตได้ประสบความสำเร็จได้อยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าคำว่าเปลี่ยนชีวิตหรือประสบความสำเร็จของแต่ละคนน่ะมันมีนิยามไม่เหมือนกันเนาะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องได้ปีละ
อืม ครับ
100% ปีละ 200% แบบเปลี่ยนชีวิตเห็นหน้าเห็นหลังนะครับแค่ได้ผลตอบแทนปีละ 10% น่ะต่อเนื่องสัก 10-20 ปีนี่คือคุณก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักลงทุนแล้วนะครับโดยค่าเฉลี่ย
อือฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ายังเลือกหุ้นรายตัวแล้วก็ยังมีความพยายามเนี่ย มันก็ยังทำได้นะครับยกตัวอย่างผมเองเนี่ยผมเข้าตลาดมาปีนี้เป็นปีที่6นะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับว่าไม่ว่าตลาดจะดีหรือจะแย่แค่ไหนนะครับผมก็ยังมีหุ้นที่ได้ผลตอบแทนเกิน 100% ทุกปีนะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือสิ่งที่บอกเลยหมายถึงว่าเอ้ยเราไม่ได้อวดนะแต่คือไอ้ผลตอบแทนแย่ๆมันก็มีนะมันก็มาถัวกันบ้างแหละนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคือมันก็ยังมีอ่ะนะครับมันก็ไม่ได้แบบคือหลายคนอ่ะผมเข้าตลาดมาตอน
อืม ครับ
1,600 แล้วคนก็พูดกันว่าแบบมันจะหมดยุคทองของตลาดหุ้นไทยแล้วหรือเปล่ามันขึ้นมาจาก200จุดมา 1,600 แล้วนะมันจะไปที่ไหนต่อได้นะครับก็พิสูจน์ชัดนะว่าผมอยู่ในตลาดมา6ปีนะครับเข้าตลาดเนี่ยจำได้เลยตลาดหุ้น
อืม
1,588 จุดวันแรกที่เข้านะครับ
โอ้โหจำได้กันแม่นมาก
จนถึงวันนี้อ่ะมันเหลือ 1,300 อ่ะนะครับแต่ความมั่งคั่งโดยรวมของผมมันขึ้นไปหลายสิบเท่าแล้วนะครับหรือว่าผมยังได้หุ้นเด้งมาประมาณแบบสัก20ตัวได้แล้วนะครับก็เป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตลาดหุ้นมันยังมีที่ให้ความสำเร็จของเราอยู่เสมออะแต่คำถามก็ต้องกลับมาถามตัวเองใหม่ว่าแล้วเราจะมีความพยายามมากพอที่จะไปถึงมันหรือเปล่านะครับคำพูดที่ว่ากันว่ามันมีแค่นักลงทุน
อืม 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 อืม
20% เท่านั้นที่จะอยู่รอดในตลาดหุ้นได้และจะมีนักลงทุนทั้ง 5% เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับผมเชื่อนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่ดูไม่วิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรับรองงานวิจัยจริงจังอะแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้ระดับหนึ่งเพราะว่าโดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วผมก็เห็นว่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจริงๆมันก็ประมาณนี้ครับสัก
อืม อืม
5% ได้นะดังนั้นต้องถามตัวเองว่า
อืม
เราพยายามมากพอที่จะไปอยู่ใน 5% นั้นหรือเปล่าหรือถ้าเราจะไม่ได้อยากเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้นแค่ลงทุนเพื่อการเกษียณมีชีวิตรอดได้เงินปันผลได้เงินตอบแทนเนี่ยเราลงทุนเรามีความพยายามมากพอจะเป็น 20% ที่อยู่รอดในตลาดหุ้นหรือเปล่า ถ้าพยายามมากพอผมว่ายังไงก็ยังมีช่องทางให้เราอยู่เสมอครับ
อืม ครับผมก็ในมุมมองพี่เบย์นะครับก็คือมองว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ลงทุนใน Index Fund หรือว่าลงทุนในดัชนีตลาดหุ้นเนี่ย เราจะต้องมีคำถามอยู่ในใจแหละว่าเฮ้ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วก็เติบโตให้เราได้ในระยะยาวหรือเปล่า ซึ่งถามว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีผลสำคัญสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่ลงทุนในหุ้นรายตัวไหมพี่เบย์ก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้มีสาระสำคัญมากขนาดนั้นเพราะว่าในบางคนเนี่ยก็สามารถหาผลตอบแทนที่ดีได้จากหุ้นรายตัวอย่างเช่นอย่างพี่เบสอย่างเงี้ยเขาสามารถมองหาได้ไม่ว่าตลาดสภาพตลาดจะเป็นยังไงก็ยังมองหาหุ้นที่ให้ผลตอบแทน 100% ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีความพยายามมีวินัยมากพอที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาวและประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะฮะพอพูดถึงนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยพี่เบสคิดว่ามันมี3ประมาณเอาผมขอ3ทักษะละกัน3ทักษะสำคัญที่เราจะอยู่รอดได้ในช่วงทุกๆช่วงตลาดแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวเนี่ยมี3ทักษะสำคัญอะไรบ้างครับ
ผมขอไล่ลำดับตามความสำคัญนะครับแล้วก็ความจำเป็นนะข้อแรกที่ผมรู้สึกว่าสำคัญที่สุดนะครับก็คือความรู้นะครับ
อ่า ครับ ความรู้
นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องของเวลาเรื่องของเงินทุนนะครับซึ่งผมบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ได้สำคัญขนาดนั้นน่ะคือหมายถึงว่า
อือฮึ
เวลาน้อยมากต่อวันมีเวลาแค่วันละ30นาทีอะสมมุติแต่ถ้ามีความรู้มากพอมันก็สามารถ
อือฮึ
wrap up ทุกอย่างได้นะครับหรือว่าทุนน่ะอันนี้คือยิ่งไม่สำคัญใหญ่เลยบางคนบอกต้องมีเงินเป็นหลักล้านหลักหลายล้านเท่านั้นได้ไหมผมบอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนมันเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับคือมีเงินหมื่นล้านแต่ลงทุนได้เปอร์เซ็นต์เดียวผมว่าก็ยังแพ้คนที่
อือฮึ อือฮึ
มีเงิน1ล้านแต่ลงทุนได้ 100% อย่างเงี้ยผมว่าเราควรจะวัดกันที่เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดของคือความรู้นะครับซึ่งอันเนี้ยผมต้องย้ำอยู่บ่อยๆว่าความรู้ในตลาดหุ้นอ่ะมันไม่ใช่ความรู้ที่เป็นความรู้ที่หยุดนิ่งอ่ะนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าความรู้ที่เรามีอยู่วันนี้มันจะใช้ได้ตลอดไปนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งช่วงแรกอาจจะต้องใช้เวลามากสักหน่อยในการจะต้องปูพื้นฐานเราอาจจะต้องมีพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างจะนิ่งกับการลงทุนสัก
อือฮึ ครับ ครับ
70% นะครับอีก 30% อาจจะเป็นพลวัตที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆปีนี้ปีหน้ามีแนวทางมีมุมมองอะไรใหม่ๆก็ปรับไปนะครับนั้นความรู้ผมว่าสำคัญสุดซึ่งการมีความรู้เนี่ยจะนำมาถึงข้อที่2ก็คือการมีวินัยนะครับนักลงทุนทุกคนที่ประสบความสำเร็จที่ผมเห็นในชีวิตนี้นะครับทุกคน
ครับ อืม ครับ
ย้ำว่าทุกคนนะครับเป็นคนที่มีวินัยในการลงทุนสูงมากนะครับคือเป็นคนที่ตอบตัวเองได้ชัดเจนว่าซื้อหุ้นเพราะอะไรขายหุ้นเพราะอะไรแล้วก็ถือหุ้นเพราะอะไรนะครับทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนอะผมรู้จักคนที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับหมื่นล้านก็รู้จักนะครับหลายคนเนอะทุกคนมีมุมมองที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองได้มากนะครับว่าเขาทำอะไรอยู่แล้วก็จะทำอะไรต่อไปดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างช่วงที่ตลาดลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับผม อือฮึ อืม ครับ
หลายคนถามผมผมก็บอกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นน่ะมันถูกนะถ้าคุณประเมินมูลค่าหุ้นแล้วมันคุณคิดว่าถูกอ่ะคุณก็ซื้อได้นะครับแต่ก็จะมีหลายคนที่ก็จะมองว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็วิกฤตนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้เถียงแต่ถ้ายังมองว่า3ปี5ปีอ่ะนะครับ
อือฮึ
ประเทศไทยยังอยู่อ่ะประเทศไทยยังไม่ล่มสลายอ่ะโอเคอ่ะการซื้อหุ้นในวันนี้ก็มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่า
ครับ
COVID-19 ครั้งนี้จะเอาแบบโลกนี้ล่มสลายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็โอเคอ่ะคุณไม่ซื้อก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าถ้ามันแย่ขนาดนั้นหุ้นทุกคนก็คงล้มหมดนะครับดังนั้นวินัยเป็นเรื่องสำคัญเนอะหลายคนมีความรู้เยอะแต่ทำตามวินัยไม่ได้โดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ให้ถือได้ในวันที่ตลาดแย่หรือไม่ซื้อหุ้นแพงๆตามคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
สุดท้ายคือ passion นะครับ passion เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปลีกวิเวกจากทั้งความรู้แล้วก็วินัยนะครับคือคุณมีความรู้คุณมีวินัยก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมี passion ได้แต่อีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมค้นพบจากการได้พูดคุยกับนักลงทุนเก่งๆจำนวนมากเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ความรักต่อการลงทุนหรือว่าความสนใจที่จะชอบที่จะอยู่กับมันจริงๆเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับ
อืม
ตลาดหุ้นมีนักลงทุนจำนวนมากที่เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับไม่ว่าเขาจะกำไรหรือว่าเขาจะขาดทุนบางคนกำไรแล้วก็สนุกแล้วก็ออกไปหรือว่าบางคนขาดทุนแล้วก็เข็ดแล้วก็ออกไปนะครับแต่คนที่อยู่รอดในระยะยาวแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันคือคนที่มี passion ที่จะอยู่นะครับไม่มันหมายความว่ากำไรฉันก็จะอยู่ต่อขาดทุนฉันก็จะอยู่ต่อซึ่งไอ้ความอึดความเหนียวความพยายามที่จะอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันต้องประกอบขึ้นด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างเนอะอย่างน้อยก็ต้องมีความแบบหลงไหลใฝ่ฝันในการจะเป็นนักลงทุนระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะพูดเสมอว่าโอเคถ้าคุณมีความรู้แล้วคุณมีวินัยแล้วอย่าลืมเติม
อืม อืม
passion กับมันด้วยอย่าลืมมีความสุขอย่าลืมสนุกที่จะเป็นนักลงทุนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ในระยะยาวครับ
อืม อืมใช่อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยหลายๆคนเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเข้ามาสู่โลกของการลงทุนเนี่ยพอลงทุนไม่ได้ตามผลตอบแทนที่คาดหวังไม่ได้ลงทุนไม่ได้ผลตอบแทนเยอะตามที่ต้องการเนี่ยก็ถอดใจแล้วก็ออกจากตลาดหุ้นไปหลายคนเหมือนกันนะครับผมอ่ะผมมองอย่างนี้ได้ไหมพี่เบสผมมองว่าถ้าสรุปทักษะสามทักษะสำคัญเนี่ยสองฝั่งสองอย่างแรกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ก็คือความรู้แล้วก็วินัยส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกก็คือในเรื่องของ
ครับ ครับ
passion ทำไงให้เรามีความหลงใหลในการลงทุนอยู่ตลอดเวลาหลงใหลในการซื้อหุ้นหลงใหลในการขายหุ้นยอมต่อให้ขาดทุนยังไงก็ตามอ่ะเราเจ็บแต่ว่ามันรู้สึกว่าเออเราสนุกกับความเจ็บปวดอันนั้นพูดอย่างนี้ได้ไหม
ซาดิสนะครับสนุกกับความเจ็บปวดอันนั้น
<laughs> ใช่ไหม
ก็จริงๆ
เออ
ก็พูดได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ยังมีมุมมองว่า passion เป็นสิ่งที่สร้างได้นะครับถ้าเรามีความรู้มากพอนะครับก็ผมเชื่อว่า
ครับผม
passion ก็สร้างได้นะผมก็
อืม
ต้องสร้าง passion เหมือนกันนะครับเราไม่ได้พร้อมทุกวันหรอกที่จะทำอะไรทุกอย่างนะครับมันก็ต้องมีการบิวขึ้นมา
อืม อ่า
แต่ก็ผมเชื่อว่ามันก็ทำได้นั่นแหละครับถ้าเรามีความพยายามจะทำครับ
อ่าครับผมแล้วหลังจากเนี้ยพอเรามี3ทักษะสำคัญถ้าสมมติว่าเราพัฒนา3ทักษะสำคัญนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี้ยพอเรามองภาพมุมมองของตลาดหุ้นอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าพี่เบสก็รู้สึกเหมือนกันว่าตลาดหุ้นช่วงเนี้ยเต็มไปด้วยคนเก่งเนาะความรู้ Data อะไรอย่างเงี้ยมันมากกว่าตลาดหุ้นยุคก่อนๆมันทำผลตอบแทนได้ยากกว่าในยุคของวอร์เรนบัฟเฟตต์ไหมมันทำผลตอบแทนได้ยากกว่ายุคของดรนิเวศหรือเปล่าซึ่งผมจุดเนี้ยผมมองว่า
ครับ
มันค่อนข้างยากเพราะว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถมากแล้วแล้วหลังจากเนี้ยพี่เบย์คิดว่าพอเราอยู่ในตลาดยุคนี้เนี่ยตลาดหุ้นยุคนี้เนี่ยเราจะทำผลตอบแทนยังไงครับให้มันเติบโตได้ในระยะยาวเราควรจะใช้ทฤษฎีเดิมไหมหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้สมกับความเป็นตัวเรามากที่สุด
อย่างแรกนะครับผมรู้สึกว่าตลาดไม่ได้ฉลาดขึ้นเนอะอย่างแรกอันนี้เป็นความเห็นผมส่วนตัวนะครับ
อืม อ๋อเหรอครับ อืมอืม
ผมว่าตลาดไม่ได้ฉลาดขึ้นแต่ตลาดอารมณ์รุนแรงมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าเราเจออัตราทดหลายๆอย่างที่เข้ามามีส่วนร่วมในตลาดหุ้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงินเพื่อมาใช้ซื้อหุ้นนะครับการใช้อัตราทดด้วยสิ่งที่คล้ายอัตราสารทุนอย่าง
ครับ อืมอ๋อ margin
warrant นะครับหรือว่าการจะใช้
ครับผม
derivative warrant หรือตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะครับเช่นแบบsingle stock future อย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นแต่ถามว่ามันเป็นความผันผวนที่อยู่บนความฉลาดรอบคอบไหมก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าตลาดหุ้นก็ฉลาดขึ้นอ่ะจริงๆก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ผมว่าก็ไม่ได้ 100% หมายถึงว่าถ้าตลาดหุ้นฉลาด
อืม อ่ะ ครับ
100% เนี่ยตลาดหุ้นจะไม่แกว่งเลยนะครับเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นหุ้นที่เกินมูลค่าแน่ๆใช่ไหม
อ๋อ ครับอืม
มันกลายเป็นว่าเราอ่ะไปเจอหุ้นเราจะไม่ค่อยเจอหุ้นถูกนะครับแต่เราจะเจอหุ้นที่แพงมากๆบ่อยซึ่งผมคิดว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากประเด็นที่ตลาดหุ้นฉลาดขึ้นเป็นสำคัญนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากที่เรามีสภาพคล่องล้นโลกเกินไปต่างหากนะครับ
อืม ครับผม อืม
การทำ QE นะครับของสารพัดประเทศนะครับแล้วก็เกิดเงินจำนวนมากในระบบประกอบกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ต่ำมาอย่างยาวนานนะครับเป็น10ปีนะครับมันทำให้คนหันมาเข้าตลาดหุ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเชิงรายย่อยนะครับกองทุนหรือว่านักลงทุนสถาบันใหญ่ๆยกตัวอย่างอย่างประกันสังคมนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการอะไรพวกนี้นะครับต้องไหลเข้ามาตลาดหุ้นดังนั้นการที่มีสภาพคล่องมหาศาลพยุงตลาดหุ้นอยู่เนี่ยมันจึงทำให้เราเจอโอกาสที่จะเจอหุ้นถูกๆน้อยแต่ก็มีโอกาสที่จะเจอหุ้นเกินมูลค่าได้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมองภาพเพิ่มนะครับเช่นอาจจะต้องหาหุ้นราคาถูกให้มากหน่อย
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ใช่ อืม
แล้ว เมื่อหุ้นถึงมูลค่าเนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองว่าจะทนยอมถืออีกสักหน่อยไหมเผื่อที่ราคาหุ้นจะไปได้ไกลกว่าผลตอบแทนคาดหวังที่เราหวังไว้นะครับเช่นเวลาเราประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเราจะมี
อืม
base case best case แล้วก็ worst case นะครับผมว่า base case กับ worst case เนี่ยค่อนข้างจะคงที่เหมือนเดิมแต่ best case เนี่ยเราอาจจะต้องกระเถิบขึ้นดูตามสภาพ PE ตลาดด้วยนะครับ
อืม
PE อุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปด้วยอาจจะทำให้เราต้องมองกรอบการลงทุนที่ยาวขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเรื่องของทักษะของการ
อืม
unlearn นะครับหรือว่าการทำลายความเชื่อเก่าและมองหาความเชื่อใหม่นะครับไม่มีความรู้การลงทุนใดที่
อืม
perfect แล้วก็ใช้ได้ตลอดไปนะครับผมเชื่อแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบเน้นคุณค่า technical หรือว่า DCA หรืออะไรก็ตามนะครับคือตัวแก่นของมันอาจจะใช้ได้นั่นแหละแต่ทุกกระบวนการทุกถ้อยความในนั้นนะมันไม่ได้ใช้ได้ตลอดไปนะครับยกตัวอย่างเช่นการถือหุ้นระยะยาวเนี่ยจะไม่ได้ตอบโจทย์ในปัจจุบันเท่าเก่าแล้วนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราจะเจอหุ้นที่มีเขาเรียกว่ารันเวย์ยาวนะครับมี
ครับ
business life cycle ยาวมีการเติบโตระยะยาวอย่างโคคาโคล่าโบอิ้งอย่างเงี้ยนะครับโตอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับไจโก้เนี่ยอยู่มาเป็นร้อยปีนะครับแต่ปัจจุบันเรา
อืม ครับ ครับ
ทุกอย่างมันเร่งเร็วขึ้นนะครับมันทำให้ธุรกิจโตไวขึ้นและแน่นอนก็ทำให้ตายไวขึ้นเหมือนกันดังนั้นเราอาจจะต้อง
อืม
กลับมาทบทวนความรู้เก่าๆของเราว่ามันยังใช้ได้ในโลกปัจจุบันหรือเปล่า
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นทักษะที่นักลงทุนต้องมีนะครับว่าถ้ามันผิดแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถืออย่างมากแล้วก็เคยสร้างผลสำเร็จให้เรามามากมายในอดีตเนี่ยแต่ถ้าวันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมันก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับนักลงทุนบางคนอาจจะคุ้นเคยกับการหาหุ้นถูกๆมากจากงบการเงินในอดีตแล้วก็
อืม ครับ
ทำกำไรมหาศาลแต่ถ้าทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องยอมรับความจริงว่าอาจจะต้องมองหาการลงทุนแบบใหม่มาแทนดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ unlearn แล้วก็ relearn มากกว่าว่าเราจะทำลายความเชื่อเก่าอะไรแล้วก็มองหาความเชื่อใหม่แบบไหนที่เหมาะกับสภาพการลงทุนในปัจจุบันครับ
อืม อันนี้ผมว่าสำคัญมากเลยก็คือสรุปว่าในมุมมองของพี่เบนซ์เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้ฉลาดขึ้นแต่ว่าบางทีเนี่ยการหาผลตอบแทน
ใช้คำว่าฉลาดขึ้นนิดหน่อยดีกว่าคือฉลาดขึ้นบ้างแต่ไม่
ฉลาดขึ้นนิดหน่อย ครับผม
ได้ฉลาดขึ้นจนถึงขั้นว่าหาผลตอบแทนไม่ได้ครับ
อืมก็คือเราสามารถหาผลตอบแทนได้แหละแต่ว่าเราอาจจะต้องมีวินัยในการรอคอยให้ราคาหุ้นมันถูกเพื่อสร้างผลตอบแทนมากขึ้นมี margin of safety เยอะๆหน่อย เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงของตัวเองในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองผลตอบแทนของเราด้วยว่า ในระยะยาวเนี่ยเราสามารถรอคอยได้นานแค่ไหนเราอาจจะต้องรอคอยผลตอบแทนที่เราคาดหวังเนี่ยนานขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ ทักษะที่สำคัญจริงๆเมื่อกี้พี่เบย์พูดไปแล้วแหละในเรื่องของความรู้ที่บอกว่า 70%เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญเนาะเป็นความรู้พื้นฐานที่แบบเราจะต้องมีติดตัวไปตลอดแต่ในขณะที่อีก 30%เนี่ยเราต้องมีการหาความรู้เพิ่มเติมเราต้องมีการเขาเรียกว่าอะไร revise ว่า ทักษะของเราความรู้ของเราในตอนนี้มันจำเป็นมันสำคัญกับโลกในยุคปัจจุบันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เราควรจะรู้จักว่าไม่มี bias กับความรู้นั้นยอมที่จะ unlearn มันไปเลยยอมที่จะทิ้งมันไปเลยหรือว่าเก็บไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้อง relearn ในสิ่งใหม่ที่มันจำเป็นต่อตลาดหุ้นในยุคนี้เนาะใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยพี่เบสมองว่ายังมีตัวเองเนี่ยยังมีมุมมองกับตลาดหุ้นเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับหลังจากผ่านวิกฤตโควิดช่วงนี้ไปได้
อย่างแรกผมค่อนข้างมีมุมมองกับแนวทางการลงทุนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีมุมมองต่อตลาดค่อนข้างจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับตลาดลงมา500จุดแต่ผมก็ยังใช้ทักษะแบบเดิมในการลงทุนแล้วก็ยังทำกำไรกับมันได้อยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะพิสูจน์ได้ว่าความเชื่อที่ผมมีไม่ใช่ความเชื่อที่ผิดนะครับ
ครับ ครับผม อืม อืม
ก็ยังสามารถหาเงินได้อยู่ตามปกติแล้วผมก็ไม่ได้ช่วงเวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ใช้มุมมองอะไรเปลี่ยนไปเลยในการลงทุนนะครับยังลงทุนตามืวิธีเดิมที่ใช้ตอนตลาดหุ้น
อ ม
1,700 1,500 1,700 1,500 ลงทุนยังไง 1,000 1,200 1,300 ผมก็ลงทุนแบบนั้นนะครับผมเชื่อมั่นว่าชุดความคิดที่ผมมีเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วก็ทำกำไรได้นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้จากวิกฤตครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นการเรียนรู้อะไรใหม่แต่เป็นความหวังในการลงทุนมากกว่านะครับเพราะว่า มันพิสูจน์ได้ชัดว่าตลาดไม่มีประสิทธิภาพนะครับตลาดก็ยังมีความตื่นเต้นแล้วก็ตกใจกับปัญหาอะไรมากมายค่อนข้างจะเกินจริงเสมอแล้วก็อาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปบางจุดเสมอนะครับซึ่งนักลงทุนต้องการสิ่งนี้เพราะถ้าคนทั้งตลาดคิดเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เก่งเหมือนกันหมดเราจะหาส่วนต่างจากการลงทุนไม่ได้นะครับแต่การที่ตลาดตกใจมากในบางวันแล้วก็ตื่นเต้นมากในบางวันเนี่ยเป็นโอกาสที่ทำให้นักลงทุนที่มีสติแล้วก็ใจเย็นเพียงพอเนี่ยสามารถหาผลกำไรจากมันได้นะครับผมรอวิกฤตมาเป็นเวลานานมากนะครับนานมากที่คิดว่าจะเจอวิกฤตหนักๆนะครับแล้วก็ได้เจอมันจริงๆแล้วก็เป็นการรอคอยที่คุ้มค่านะครับหมายถึงว่า
อืม อืม
ผมได้ซื้อหุ้นที่ผมอยากซื้อหลายๆตัวในมูลค่าที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลมากแล้วก็ยินดีที่จะถือมันในระยะยาวสักหน่อยเพราะว่าจริงๆธุรกิจมันถ้าผ่าน COVID-19 ไปได้ก็ยังดูดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีวิกฤตแบบนี้ไม่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้สร้างชีวิตหรือเปลี่ยนชีวิตได้อะไรขึ้นมานะครับอย่างที่นักลงทุนจำนวนมากในประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จมีพอร์ตหลักพันหลักหมื่นล้านเนี่ยก็สร้างตัวเองมาจากต้มยำกุ้งนะครับหรือสร้างตัวเองมาจากซับไพรม์ทั้งนั้น
อืม ครับ อ่า
ดังนั้นวิกฤตเนี่ยในด้านหนึ่งมันเป็นการเขย่าตลาดเอาคนบางกลุ่มออกจากตลาดไปก็จริงแต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นการสร้างเศรษฐีใหม่ขึ้นมาในเวลาเดียวกันนะครับดังนั้นการที่ตลาดจะมีวิกฤตอยู่ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าถ้ามันมีวิกฤตก็แปลว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้เราสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ครับ
อืม อืมครับผมก็ผมคิดว่าวันนี้เราได้มุมมองแล้วก็ได้ทักษะที่สำคัญนะครับสำหรับการเป็นนักลงทุนรายย่อยที่อยากจะ สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแล้วก็เอาตัวรอดจากวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความหวังที่เป็นจุดประกายแสงเลยแหละสำหรับทุกๆคนในช่วงนี้ที่อาจจะยังมองหาทางออกไม่เจอหรือว่าอาจจะยังมองหาแสงสว่างไม่เจอผมคิดว่าในวันนี้ทุกคนน่าจะได้สาระกันไปมากพอสมควรนะครับก็ขอบคุณพี่เบสนะครับกิตติศักดิ์
ครับ
คงคาครับผมเจ้าของเพจลงทุนศาสตร์นะครับที่มาให้มุมมองต่อการลงทุนในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ